เช้านี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมือง กำลังเดินทางไปจังหวัดน่าน ดินแดนที่โอบล้อมด้วยสายหมอกและขุนเขา แฝงด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมเมืองเหนือ ผมเดินทางกับสายการบินแอร์เอเชีย ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วผมก็มาถึงสนามบินน่านนคร สำหรับการเที่ยวในตัวเมืองน่าน ผมเลือกเดินทางโดยใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์ หรือถ้าใครจะเช่ารถสามารถหาร้านเช่าได้ในตัวเมือง ค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์จะอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อวัน ส่วนรถยนต์จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อวัน มาถึงเมืองน่านต้องมาชม ภาพจิตรกรรมบนผนังโบสถ์ของวัดภูมินทร์ เป็นภาพที่วาดโดยจิตรกรชาวล้านนา บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนในชุมชน ภาพเอกประจำวัดภูมินทร์เป็นภาพที่ถูกสอดแทรกในทุกๆมุมของเมืองน่าน
พ่อปู่หา
คือภาพปู่ม่านย่าม่าน มีความเชื่อว่าหากคู่รักคู่ไหนมากระซิบรักต่อหน้าปู่ม่านย่าม่าน ความรักของคนทั้งสองจะมั่นคงและยืนยาว
ว่าไงจ๊ะ มาเที่ยวเมืองน่านจะเห็นภาพนี้ทั้งนั้น โรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว จะเป็นภาพปู่ม่านย่าม่าน
ผมเดินทางต่อมายังซุ้มลีลาวดีที่ตั้งอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน ซึ่งไม่ไกลจากวัดภูมินทร์ ซุ้มลีลาวดีเป็นจุดเช็คอินอีกแห่งเมื่อเดินทางมาถึงเมืองน่าน ก่อนเดินทางต่อผมคงต้องหาอะไรรองท้อง เดินมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากซุ้มลีลาวดีจะพบกับกาดล่องน่าน เป็นแหล่งของฝากและอาหารพื้นเมือง ผมยังคงเดินทางด้วยการเรียกรถมอเตอร์ไซค์ ผมว่าสะดวกดี ค่าเดินทางแต่ละครั้ง สี่สิบถึงห้าสิบ บาท คนขับแนะนำให้ไปต่อที่วัดพระธาตุเขาน้อย วัดที่มีองค์พระธาตุตั้งอยู่บนยอดเขา มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร ทางขึ้นเป็นบันไดนาคจำนวน สามร้อยสาม ขั้น เดินถึงยอดขาถึงกับสั่นเลยทีเดียว ถ้าใครเดินไม่ไหวสามารถขับรถขึ้นไปจอดที่หน้าวัดได้เลย เมื่อเดินมาถึงบนยอดเขาจะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ บริเวณนี้เป็นจุดชมวิวบนยอดเขา สามารถชมวิวเมืองน่านได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา บางครั้งเราเริ่มทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ คนรอบข้างอาจมองว่าเราแปลก เพียงเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเห็นในทุกๆวัน คงมีคำถามว่าทำไมต้องเที่ยวคนเดียว เที่ยวคนเดียวสนุกตรงไหน ไม่เหงาหรือ ผมเคยได้ยินมาว่าเมื่อเราเที่ยวด้วยความสนุก เราก็จะได้ความสนุกกลับบ้าน และเมื่อไรที่เราเที่ยวด้วยความเหงา เราก็จะได้ความเหงาเป็นเพื่อนร่วมทางเช่นกัน ผมเดินทางต่อมายังวัดพระธาตุแช่แห้ง พระธาตุแช่แห้งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีเถาะ ซึ่งผมก็เกิดในปีเถาะ จึงไม่พลาดที่จะเดินทางมาสักการะ ด้านหน้าขององค์พระธาตุจะมีดอกไม้ธูปเทียนสำหรับเข้าไปสักการะ ด้านข้างขององค์พระธาตุยังมีวิหารหลวง ภายในมีพระเจ้าล้านทองเป็นพระประธาน สามารถเข้าไปกราบสักการะเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย ผมออกจากวัดพระธาตุแช่แห้ง เห็นป้ายแนะนำแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งผมก็วางแผนการเดินทางมาบ้างแล้ว วันนี้ขอหาที่นอนในเมืองน่านสักคืน เพราะพรุ่งนี้การเดินทางที่แท้จริงกำลังเริ่มต้น